สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาห้างใหม่มาประเดิมเลยห้างที่เพิ่งเปิดนะคะ emsphere นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นบนนะคะ จะไปหาร้านกาแฟกิน แล้วก็ข้างล่างมันเป็นเหมือนตลาด market เป็น ธีมแบบคริสต์มาสแล้วก็มีของกินเป็นเหมือนบูธบูธนะคะ พอขึ้นมาชั้นบนก็จะเป็นแนวอาหาร ร้าน Shake Shack ที่อเมริกาด้วยที่ไปกินมาที่ชิคาโกนะคะตรงเบอร์เกอร์เฮดนะรอบที่แล้วที่ไปกินนะคะตอนนี้กำลังจะลงไปร้านกาแฟ เดินตามพี่ไม่ทันละ เดินหลงไปที่บ้านจริงๆทุกคนแม่หายไปแล้วบอกว่าจะไปกินร้านกาแฟแล้วก็ชี้ร้านกาแฟอยู่แล้วก็หายไปเลยนะคะจะเดินลงไปดูว่าอยู่ข้างล่างหรือเปล่า คือเมื่อกี้เดินเดินแล้วก็พูดพูดอยู่กับกล้องนะคะ มาหันมาทีคือที่บ้านหายไปหมดเลยคือเดินหลงกันนะคะ แต่ว่าที่บ้านบอกว่าจะลงมากินกาแฟร้านนี้ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านเอคีนนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่าเขากำลังจะเดินลงมา คนเยอะมากจนเดินหลงอ่ะ
มาอะไร มาครับโน่ลาเต้ ได้ได้ลาเต้ก็ได้ เอาลาเต้กัน
ป๊อปกินอะไร
เป็นไอซ์ลาเต้ เราเอาเอาอเมริกาโน่ สิ่งอะไร
เอาอะไร เอา
Dirty
เอ้ยเดี๋ยวขอดูกันมีอะไรบ้าง
ทานนี่หรือรับกลับคะ
เนี่ยเหลืออีกแก้ว
Dirty กับไอซ์ลาเต้นะคะ
เป็นโคมไฟเห็ด โคมไฟเห็ด
แบตหมด
แบตหมด
เออต้องชาร์จ
แต่แบตหมด
สาร
อยากรู้ว่ามันเปิดออกมาจะเป็นยังไง อะไร มาแล้วสั่งเป็นลาเต้ oat milk ของปิ่นเป็น dirty เป็นแก้วแบบนี้มา
ใช่ของพี่เป็น dirty ค่ะ creamy
สาวกกาแฟดำ
กาแฟดำจ้าอเมริกาโน่ไงกาแฟดำไง
ไอซ์
อเมริกาโน่ ของม้าเป็นลาเต้เหมือนกิ่ง กินนม กินนม เป็นแก้วกระดาษเงี้ย creamy creamy อร่อยดีค่ะ มีหลายช้อยจังเลย
ลองไป
ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นบนรู้สึกเงียบนิดนึง ชั้นล่างเมื่อกี้เสียงดังมาก เสียงเพลงดังมากนะคะ ก็ของกินเยอะมากข้างล่าง ห้องน้ำที่นี่ก็คือถ้าจะเอาสบู่กับน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างมือ สบู่ก็คืออย่างนี้เซนเซอร์ อ่ะพอเซนเซอร์ปุ๊บไหล คือแบบนี้เลย เออสะดวกสะดวก นี่เป็นบูธร้านไฮไนเก้นนะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย มีเสื้อแล้วก็มีกาแฟ Hoop Station เป็นร้านแนวสปอร์ต ขายรองเท้ารองเท้า แล้วก็มี ที่เล่นบาสเกตบอลด้วย ชื่อร้าน Hoop Station นะคะ มาร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน Medium ของจะคล้ายๆกับที่มูจิเลย เป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะ โซนข้างๆจะมีกาแฟด้วยนะคะ นี่เป็นพวกเครื่องเขียนที่เป็นเซต เป็น knife นะคะ คือมีด แล้วก็มีกรรไกร ปากกาเครื่องเขียนพวกไม้บรรทัดอย่างนี้อ่ามีปลอกใส่ด้วยค่ะไม้บรรทัด ร้านนี้คือที่อเมริกาเลยนะเนี่ย Foot Locker คนที่นู่นก็มีนะ มีบริการขัดรองเท้าด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่มีคนนั่งให้ บริการอยู่นะคะ ที่อเมริกา Foot Locker มันธรรมดามากเป็นร้านแบบแฟรนไชส์นะคะ ส่วนมากจะขายรองเท้าเนาะแต่ที่เนี่ยที่ทำออกมาแล้วแบบดูแบบอลังนะคะ ตกแต่งสวยงามมากเลยนะ ดูใหญ่โตมโหฬารผิดกับที่อเมริกายังไงอย่างนั้นเลย ข้างในนะคะแบบนี้ ไง sneaker ตรงนี้ก็ไนกี้ อ้าวเหรอ อ่า สามพันแปดคู่นี้
ตลก
เออเออ ยังไงมันแปลกๆดีอ่ะ
ตลก
มันเหมือนยังไงวะ
มันโฟมๆอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยดูดิกี่
สองพันกว่าบาท
ไหนดู ไซส์มันได้เปล่า
สองสองพันแปดร้อยอ่า
สองพันแปด
เป็นแบบเนี้ยที่นู่นขายดี Crocs เนี่ย
ใส่ดีใช่ไหม
ใส่ดีเพราะเนี่ยใหญ่ดีเนาะ อ่ะลองแล้ว เมื่อกี้บอกไม่เข้า เข้ามาลองคนแรกครับ อ่าไหนไปเดินดูซิมีอะไร ลูกบาสเกตบอลตรงนู้นด้ว
เธอไม่ได้เธอไม่ได้ขายของละ
ย ตอนนี้ไม่ได้
ไม่ได้ขายของละ
ตอนนี้ไม่ได้ขายของออนไลน์ pre-order เลยนะ ก็เลยแบบไม่ได้ตามแฟชั่นเลย โซนข้างหลังนี้จะเป็นของ for her ก็คือของผู้หญิงนะคะ เป็นแบบสินค้าผู้หญิง ตรงนี้เป็นของเด็ก เป็นมุมน้องๆหนูๆนะคะ แล้วตัวนี้เป็นมุมของผู้หญิงค่ะ ไอตัวเมื่อกี้ที่พี่ชายลองอยู่ก็มีเป็นไซส์ผู้หญิงด้วย สีนี้สวยมากจริงๆ สีเขียว เข้าไปที่ Foot Locker สรุปได้รองเท้าไปเรียบร้อยสองคู่ของพี่คู่หนึ่งแล้วของหญิงคู่หนึ่งนะคะ มาได้รองเท้าที่เมืองไทยรองเท้าแบรนด์อเมริกานะคะ ได้แซมบ้ามาสีดำแต่จริงแล้วอยากได้สีขาวแต่ว่าสีขาวไม่มีไซส์แต่ก็ได้สีดำสีดำก็สวยเหมือนกันนะคะ มาเดินดู ชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งชั้นสอง นี่ เป็นจิมนะคะ เป็นฟิตเนส เทคโนโลยี กระเป๋าเป็นแจกัน มี cross body ด้วย
น่ารัก ไอ้นี่เหมือนดอกจริงเลยตัวเนี้ย
น่ารักมากๆอืม
ไอ้นี่เหมือนดอกจริงเลย ปิ่นดู
สีชมพูนี่มีไซส์เล็กๆด้วย
แต่อย่างอื่นไม่ค่อยเหมือนอ่ะอันเนี้ยเหมือน
ข้างๆเป็นซิปด้วย เก๋ๆ เดินมาเจอจีราฟตัวเบ้อเร่อเลย ตัวสูงมากจะเท่ากับกำแพงข้างบนแล้วนะคะ ผนังข้างบน มาลาย อืม อันนี้คือตัวอะไร
ตัวอะไรป๊อป ป๊อปตัวอะไร
ไม่หรอกเป็นดีไซเนอร์เขา
ตัวอะไร
ตัว
ดีไซเนอร์ โอเค มีสองสีขาวกับดำ
ของไฟนาวไงชอบเป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
เล่นอะไรที่มันแบบ
เป็นสีขาว ชั้นนี้ก็จะเป็นแนวแบบสไตล์เสื้อผ้านะคะ แบรนด์ต่างๆ เมื่อกี้ก็เห็นกัน แต่ห้างนี้มีของอเมริกาเยอะเหมือนกันนะคะ แบรนด์อเมริกา มี Birkenstock ด้วย
사랑한다고 말해줬다면 믿어줄 수 있겠니? 넌 오직 상처만 받고 있었지. 미안해.
กำลังรอกินอาหารเวียดนามกันนะคะ ต่อแถวมาแล้ว รอคิวมาแล้วหนึ่งชั่วโมง ไปเดินท็อป ซื้อของอะไรเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังต้อง
คนเยอะมาก
คนเยอะมากนะคะ
네가 없는 현실 너무나도 비참해. There's no one 너 같은 너만 고통받고 있는 게 아니야. 나도 아파야 baby. A E I O U means I love you and nothing else will do. Yeah. Baby, I owe you, oh yes I do. An explanation, baby, yeah.